อานิสงส์ของผู้ร่วมบวช บรรพชาหรืออุปสมบท หรือร่วมเป็นเจ้าภาพในงานบวช ข้อ 1 ย่อมได้เกิดเป็นมนุษย์มีชาติตระกูลสูง 2. ย่อมได้เกิดในสถานที่รุ่งเรืองด้วยศีล สมาธิ ปัญญา 3. ย่อมเป็นผู้มีศรัทธามั่นคง เป็นสัมมาทิฏฐิบุคคล 4. ย่อมเป็นผู้ทรงจำดี มีปฏิภาณว่องไว มีปัญญาดี 5. ย่อมมีอาชีพและกิจการเป็นหลักฐานมั่นคงตลอดไป 6. ย่อมเป็นผู้มีเสน่ห์ เป็นที่รักนับถือของมนุษย์และเทวดา 7. ย่อมปลอดภัยจากศัตรูหมู่พาลทั้งหลาย 8. ย่อมเป็นผู้มีร่างกายแข็งแรง สมส่วน สง่างาม 9. ย่อมมีอิสระเสรี มีอำนาจมาก 10. เมื่อยังไม่หมดกิเลส เมื่อตายไปย่อมไปเกิดในสวรรค์เป็นเทวดาหรือพรหมดังนี้ ให้ทาสบรรพชาเป็นสามเณรได้ผลานิสงส์ 4 กัป อุปสมบทเป็นภิกษุได้ผลานิสงส์ 8 กัป ให้บุตรบรรพชาเป็นสามเณรได้ผลานิสงส์ 8 กัป อุปสมบทเป็นภิกษุได้ผลานิสงส์ 16 กัป ให้ภรรยาบรรพชาเป็นสามเณรี หรือให้สามีบรรพชาเป็นสามเณรได้ผลานิสงส์ 16 กัป อุปสมบทเป็นภิกษุณี หรือภิกษุได้ผลานิสงส์ 32 กัป สำหรับบิดามารดา ให้ลูกบวชเป็นพระจะได้อานิสงส์คนละ 30 กัป บิดา 30 กัป มารดา 30 กัป สำหรับคนที่ไม่ใช่พ่อแม่ เป็นเจ้าภาพบวช จะได้อานิสงส์คนละ 12 กัป ต่อหนึ่งรูป ถ้าไม่จำเพาะเจาะจงว่าเป็นรูปใด ก็ให้เอา 12 กัป คูณกับจำนวนพระที่ร่วมบวชในครั้งนั้น สำหรับท่านที่ช่วยคนละบาท 2 บาท หรือช่วยด้วยกำลังแรงอย่างนี้ มีอานิสงส์รูปละ 8 กัป ข้อ 11 ย่อมได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุมรรคผลนิพพานได้ง่าย